ครับผมอัดต่อตรงนี้นะผมผมไปขี้มานะฮะเฮ้ยโอ๊ตระวัง โอเคเข้าตัวเลยเข้าตัวเลยเข้าตัวเลยเดี๋ยวนะ เข้าเลยเข้าเลย โอเคเชี่ยแม่ง
มันวิ่งหายไปแล้วอะ
เออปล่อยไป เอ้ยเอาเอาเหี้ย
รีบคาโก้ดีกว่าไม่ให้คนขึ้น
<laughs> ระวังไอ้หัวนั้น แค่สะกิดมันก็ตายแล้วแต่มันไม่ตายง่ายดิ เป็นไรวะ ต้องลุกไม่ต้องลุก เหี้ยแม่ง ยิงแม่งเลย คืบไป
มีศพเยอะยิ่งเหี้ย
มีอะไร ข้างนอกเหรอวะช่างแม่ง ปะขึ้นไปหาพี่ดำกันเถอะ
เฮ้ยกูลืมเอาเทียบลิงมาแป๊บนึง
เออ ไม่ต้องก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวกูใช้เองก็ได้ มึงใช้ปืนคุ้มกันกูก็พอ
ไม่อะ
เดินหาช่วยกันใช่ไหมเนี่ย
เออ
โอเคจัดไป
Who's that? D- don't worry about it. Hi, Captain.
ไปคนละข้างเลย หมุน เฮ้ยอันนี้ท้องมันนี่หว่า ใช่ไหมอันนี้ท้องมันนี่หว่า
กูไม่รู้
Isaac, you'll need to ride the cage out to the opening.
แล้วเอลี่ไปไหนวะเนี่ ย
Can you help us?
ไม่รู้
Wow, you gotta be kidding me.
I'll save it. I'll go inside. I just need you to lower me down.
Yeah, whatever. Get in the cage.
เหมือนนอร์ตันไม่อยากทำเลยนะ
<laughs> มันก็ไม่อยากเหี้ย
เหี้ยแม่ง ไม่เป็นไรเว้ยเดี๋ยวแม่งก็ตายแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ย ถือปืนแรงกูเนี่ย
เออ
<laughs> อย่าเก๊กท่ารอเลย อ้าวนอตันหายเฮ้ยนอตันหาย
มันก็ยังอยู่นี่
แม่งของกูหาย
So Santos, how will this work exactly?
นอตันกูหายไอ้เหี้ยแม่ ง
Use the gun sensor attachment to locate a nerve cluster. It should ping when you're close.
And then what?
Shoot a probe into it and control it.
บักแดกเยอะจริงเลยกูนี่
My telemetry should light up and we'll have the location of the machine. Finally, something simple, right?
Right.
เปิดดีครับนอตัน ไปแยกเลยไปไหนดี
ไปขวา
เก่งให้กูไปซ้าย ติด ไม่มี เจอเหรอ
God, God, Santos, it's fake, fake.
Don't worry, Don't worry, it's quite, quite dead.
อืมไอตัวนั้น
มาแค่จุดเดียวปะ
เฮ้ยเหี้ยเป็ดดำ
โดนระเบิดนัดเดียวไม่ตายด้วยเหี้ย
เป็ดดำเป็ดดำมันอึด ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เราจะรู้ได้ไงอันไหนใช่ไม่ใช่
มันจะดัง ติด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 ยาว
ยิงมั่วเลย
อุ้ย ตีแรงนะก็มึงอ่ะ โอ้อึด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 
Isaac, are you all right?
เป็นยังไงบ้าง เออก็โอเคดี
Hell of a defense mechanism.
ใกล้เจอละ
Well, did it work?
ไม่ใช่
No. The signal is just a trickle. I can't get a fix on any specific location.
ไม่ใช่
All right.
ไม่ใช่
I'm gonna find another nerve cluster.
ไม่ใช่
Yes, good idea. That should boost the signal.
ไม่ใช่ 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 ตรงนี้เหรอ ไม่ใช่อีก ตรงไหนวะ
Hmm. Nothing. Need to find a stronger signal ping.
นี่ก็ไม่ใช่
อยากหลายยิงมุยิงแม่งให้หมดเลยแล้วกัน
เจอแล้วเจอแล้วอยู่นี่
Still nothing. There's gotta be an active node somewhere.
ได้แล้ว
Shit, not again. All right. Come on.
เอาละ
Come and get me.
เข้ามาหากูเลย
Is everything okay?
เป็นยังไงบ้างโอเคไหม
Yeah. Look, I want to get out of here. How's the signal?
Definitely stronger, but
One more?
อีกหนึ่งอัน
one more.
นี่เอาไปละสองอันนี้สามอันนี้
มันก็มีตัวเดียวแหละ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ได้แล้ว โอ้ยอือเชี่ยแม่ง
อะไรวะ
โอ้ย อือหือ ภาพหลอน โอ้ไฟหน้ากากดับ
Isaac, it worked! It worked!
กลับเข้าลิฟต์กลับเข้าลิฟต์
The machine's location.
เอาเชี่ยววิ่งกลับดิ
เข้าไปเลยเข้าไปเลย คุ้มกันตัวเอง เฮ้ย
ดีของทิ้งเฉยเลยหามึง อ่าฮ่า
เฮ้ย โหกระเด็น กระเด็นเฉยๆแต่ไม่ตาย มันอืดมันอืด
ไม่ต้องบอกก็รู้
เชี่ยแม่ง
Okay. That better be the last of it. Santos.
ปืนลูกซองกูกลายเป็นของเล่นเลยอ่ะ
Yes, thank you. It will take me a moment to sift through the data.
Fine. I'm gonna head back to the cage.
รอนอตันดึงขึ้นไปก่อน
Ready when you are, Norton! Norton!
ก็จะดึงกูขึ้นได้นะมึงนี่
เออ
Santos, we have a fix on the machine?
Yes. There are thousands of signals, all concentrated far below the planet's surface. That has to be it. There's an entrance further up the mountain beneath a second dig site.
Further up the mountains, there's sheer cliffs.
Well, I saw some climbing gear stored below. Santos and I will start setting up at the base of the cliff. Norton, can you make sure Isaac gets out safely?
อ่าก็จะดึงขึ้น
Sure.
เนี่ย
Sure, I'll take care of it.
ดึงช้าเหลือเกินนะมึง
Yeah.
อ่ะ
I love you.
เอา
You know that, right?
สรุปมึงรักใครกันแน่เนี่ย
Yeah, yeah, of course. Uh, Isaac, meet us at the cliff.
Got it.
นอตันเร็วๆเฮ้ย มึงดูนอตันกูไอ้เหี้ยนอตันกูไม่อยู่ไอ้เหี้ย
เอา what the fuck
นอตันกูกลายเป็นวิญญาณไปแล้วไอ้เหี้ย นี่มันคือลางร้ายเว้ยนอตันตายเว้ยมันคือลางร้ายไอ้เหี้ย
เออ
อ่ะอยู่ละมาละ
Norton, open the cage.
No.
อ้าวไม่เปิดให้กูอีก
What?
If you want to die here, now's your chance.
อะไรนะ
I'm taking control of this mission again.
อ้าว
Where you going?
จะไปไหนอ่ะ
Saving Ellie.
เอ้า
ช่วยเอลลี่
Norton!
โอ้บักควยเอ้ย
Norton!
นอตัน
Norton!
บักนอตัน ลูกน้องมึงก็อยู่ มาเพื่อน
Ellie, can you hear me?
เอลี่ได้ยินไหม
Damn it. It jammed my signal.
มันแจมมาเนี่ย
ใช่
มึงเดี๋ยวมึงได้ตาย บักนอตันมึงเฮ้ยปืนหายแล้วเดี๋ยวเอาไปเอาเอาปืนไปค้ากัน
ทำไมวะฆ่าไม่ได้เลย
ไม่รู้ลองลองแต่งดูมันมันแต่งได้หรือเปล่า
ปืนไม่ขยายไอ้เหี้ย เอา เอาปืนกูมา ระเบิดปืนทิ้งเลย
ใส่การ์ดที่อะไรก็ได้
เอา
เอ้าใส่อันนี้ไม่ได้ด้วย
ระเบิดปืนทิ้งก็ไม่ได้ <laughs> กูเอาปืนบอกนี้มาก็ได้
เชี่ย ใส่อะไรไม่ได้เลยอ่ะ ใส่การ์ดก็ไม่ได้เพราะปืนมันแรงอยู่แล้วอ่ะ
เน็กซัสศูนย์ศูนย์หนึ่ง ตัวอะไรก็ไม่รู้
การ์ดเป็นช่องว่างไปเลยไอ้เหี้ยไม่มีอะไรเลย ใส่ใส่ไปไอ้เหี้ย ปืนแม่งดีอยู่แล้ว แต่กูไม่ชอบ <laughs> โอ้ปูปิ้นแบบเยอะเลย ทำอะไรเพื่อน
ฝึกกล้ามเนื้อ
ฝึกกัน <laughs> นี่ ลูกซองน้ำกรดกับปืนน้ำกรด อันนี้กูยังเอาไว้เหมือนเดิมแหละปืนเท่ดิชอบ
ฝาก
ใช้ตลอดเลยดีกว่า ได้ปืนเทพแล้วกู แต่เสียดายคือมันใช้ได้แค่กระบอกเดียวอะ
แต่งเพิ่มไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ลองแล้ว ใส่อะไรเพิ่มก็ไม่ได้เลย อัปเกรดกันนิดนึง
ไม่อัพ
ไม่อัพเลยจริงดิ
ไม่อะ ปืนเราแรงแล้วทำไมเราต้องอัพชุดเลย
อ๋อปืนแรงแล้ว
ใส่เพื่อความเท่ไปไม่ได้ใส่เพื่อแบบ
เออ
แข็งแกร่ง
<laughs> มาเลือดเต็มละ
อ่ะเดี๋ยวโชว์ให้ดูเลยถ้าคนในช่องผมไม่เชื่อว่าผมไม่อัพไปจริง
<laughs> โชว์เลยโชว์เลย
ๆอ่ะ ลิกไม่มี เจสิตไม่อัพเคเนซิตไม่อัพ โอเคนะไม่อัพ
ไม่อัพเหี้ยอะไรเลยทั้งนั้น
เออ
ไป ลุย
อัพแต่ปืนนี่แหละ
กูจะกระทืบทำไมวะ อ๋อไฟช็อตไฟช็อต เออเน็ตเน็ต เฮ้ยเหี้ยเน็ตเกือบหลุด
ชัด
อ้าวบดีนอตัน โอ้ โอ้เข้าผ่านไทยเข้าหน้า
เอา
โดนเอง
You wouldn't believe the trouble you've saved.
เหี้ยเช็ดจมูกพร้อมกันเลย อ้าว
Nice work.
ดีมากแดนิกมึงทำดีมากกูรักมึงมากตอนเนี้ย
Right.
อะไรนะ
Well, here he is.
เป็นไรมึงหนาวเหรอ
Marker killer Isaac Clarke.
คนที่ทำลายมาร์เกอร์ไอซิกค้าง
The Marker homeworld.
และตอนนี้เราอยู่ในอะไรวะบ้านของมาร์เกอร์
You know, I must admit, I almost didn't believe such a place existed. But thanks to your friend, Norton, I finally found
เราต้องขอบคุณนอร์ตันที่ทำให้เราเจอนาย
Shark's bait. Well, oh, he is a bright one.
Oh, all he wants is Isaac. Carver, the rest of us can go home.
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
สิ่งที่กูทำคือช่วยทุกคนไม่ใช่ไอซิก
Let the others go. It's a very difficult thing, you know, undoing the damage man has done. Everything we touch, we contaminate,
ภาพมันเบลอร์ว่ะต้องปรับยังไงวะ
เออไม่รู้
The Markers had a plan for us, but we took what should have been a magnificent gift
มาร์เกอร์มีแผน สำหรับเราและเราก็
and converted it. Jesus, spare us the bullshit.
พร้อมจะรับมัน
อุ๊อ้าวเพื่อน
I've spent an entire lifetime trying to undo the damage man has done.
เฮ้ย ไอซิกจะต่อย เมื่อกี้
Fighting EarthGov's ongoing research, liberating the Markers from those profane testing facilities. And now, I just have one problem left to purge. All of you.
No, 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 no. No, you promised me a ship, Danik.
เอาเอา เอาเอาเอา
We deal.
<laughs> มันจะฆ่าทุก คน
Yes, I'm sorry about that. But I can't afford to leave even one of you left alive.
สรุปมันช่วยใครวะเนี่ยไอ้ไอ้นี่ เนี่ย
Apologies for misleading you, Captain.
skill พระเอกมาเว้ย ลูกน้องมึงก็ไม่ต่อยนะไม่ยิงเลยไอ้เหี้ยจับกูโยนทิ้งอีก นี่
แล้วกลัวปืนใครยิงวะ
ปืนพวกมันไง ไอ้ ลูกเกลียง เอื้อ ปืนกูปืนกูเอาเหี้ยด่ากูอีก
อ่ะ
<laughs> ด่ากูทำไมเนี่ย กองทัพบักแดนอีกมานะ อะไรวะ โอ้ชิตมันมันมาแล้วเพื่อน มันเราไปปลุกมันไง
เหรอ
เข้ามาเลยไอ้เหี้ยไอ้โอ้ตัวเบลอเลย อือหือ ไปนอตันไป เอาลูกน้องเดนนิก โดนดูดหมดเอาไอ้เหี้ย
โนเอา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 
ตาย เอาโอ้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  โอ้ตัวเบลอเลย เฮ้ยลบ โดน
มึงโดนอะไรกูเห็นมึงโดนสิ่งที่ล่องหน โอ้ยเหี้ยกูรู้ละ
<laughs> นั่นแหละที่กูโดน พ่นมาแล้ว สกิดออกสกิดออก ยิงตุ่มยิงตุ่ม โอ้ โอ้ยดูด โอ้ยโอ้ย ไข่แตกแล้ว โอ้ย โอ้ย เฮ้ยลบ
กูโดนอีกแล้ว
อืม
ว้า
ไม่เป็น ไม่แบนก็บุญละ
โอ้ย
อ่ะเอื้อโดนดูด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอื้อ โอเค แตกแตกแตก
ลูกกลมๆนั่นก็แตกออกมาด้วยเหมือนกันเนี่ย
เหี้ยไหม เออ เชี่ยกระเด็นไปนู่นเลย กระสุนกระสุนกระสุน โอ้ยโอ้ย หนีไม่โดน เฮ้ยตุ่มเหลือง เออ
เฮ้ยเฮ้ย
ยิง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 
มันมีตุ่มให้ยิงมันมีตุ่มให้ยิง
อ้ากูเข้าไปแล้วกูเข้าไปแล้ว อ้า ไปซะแล้ว
แล้วทำไมมีหิมะตก
อ่าจบเกมครับผมไปอีโปรเจกต์ไอทิกตาย <laughs> ยังยัง เอ้ย
อะไรอะมึงโดนอะไรโดดอะ
เอ้ย อืม
อืมอ่า
อืม ลงไปแล้วโอ้ยัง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 อยู่ อืม เชี่ยแม่งที่แคบเป็นสัตว์ เหี้ย ลงมาในลำไส้มัน
อืมอืม
โอ้ ลงมาใส่น้ำกรดน้ำย่อยมันนี่หว่า เฮ้ย
โอ้อะไรวะนั่นอะ
เอ้ามาทางไหนเนี่ย
<laughs> กูกูโดนดูมาก่อนมึง
อ๋อเราดูมาก่อนกูใช่ไหม มีเวลากี่นาทีเนี่ย อ้า แบบเดียวหมด โอ้สวยเพื่อน
ปืนกูแรงปืนกูแรง
<laughs> เออโดนดูดโดนดูดโดนดูด
อ้ากูโดนดูดไปแล้ว
อ้า อือหือออกมาทางปาก
แหวะ
มันยังจะดูดกลับอีก
โอ้ยโอ้ย
เออมันฟาดอืมขาด เอ้ยว้า
โอ้ย
ถอดหน้ากากกันทีเดียวเชียว โอ้มันเตะเข้าชายโครงกู
You made us come down here. You encouraged her. Now look where we are. Between Danik shooting at us and whatever the fuck that was, what chance have we got?
ทำเก่งทำ เก่ง
มันมันโทษว่าเป็นความผิดมึงเว้ย
เออ
To save us. You are the real problem here, Clark. Not anymore. Captain!
ผู้กองโอ้โห
เอาเอา
This is all
ไอ้เวท
ยิงก่อนยิงก่อน
เออ
มึงเล็งคอแต่กระสุนเข้าหัว
<laughs> มันมันอะไรไงลมลมพัดลมพัด โอ้ไม่นะ บัดซบเฮ้ย
Fuck.
บัดซบ
Come on.
เดี๋ยวเข้า
Won't stay dead forever, not around here.
<laughs> จะตาย
Hey.
เฮ้ย
You tell her the truth.
อะไรวะ
บอกความจริงเธอไป
<laughs> เริ่มเริ่มสนิทกันแล้วเหี้ยเริ่มสนิทกันแล้ว อืมเอาลูกกูคืนมาไม่ต้อง <laughs> เอาลูกกูคืนมา ฮี หาทำไปเลยนะมึงเนี่ย
<laughs>
เหี้ยกัน เอาแขนขาดไอ้เหี้ย เหี้ยแขนขาด ดูตามันไอ้ดูตามันไอ้เหี้ย เหี้ยแม่งเอาไปให้เอลี่ดูป่ะไปให้เอลี่ดูป่ะ
กูจะล่างไปยังไง
ถือได้ไหมลอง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 ดู ยกไม่ได้ว่ะ ไอ้เหี้ยขาขาด
ทางแม่งแล้วกัน
ยกไปไม่ได้เว้ย chapter สิบสามโอ้
เออ mission สิบสามขอตัดไว้เพียงเท่านี้นะครับ
ไปไปไปนอนตัดไป
เอ้ยกูไม่อัดต่อกูง่วง
ฮะ
ไหนจะ render คลิปเก่าอีกเหี้ย
อ๋อ ไปนอนตันนี่ไป ไอ้เพื่อนไป
ให้กูออกแล้วกัน
เออโอเคโอเคครับผม
กูจะไป render
ได้ได้ได้ โอเคเจอกันคลิปหน้า